การนำนโยบายขจัดความยากจนไปสู่การปฏิบัติให้เกิดผลสำลิดสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการขับเคลื่อนในระดับพื้นที่จังหวัดของบุรีรัมูได้ดำเนินการในระดับพื้นที่โดยทีมสยพออำเภอโดยการนำของท่านในอำเภอซึ่งทุกอาเภอได้ดำเนินการโดยน้อมนำหลักการทรงงานระเบิดจากข้างใน ไปปรับใช้ในการปฏิบัติการในพื้นที่เพื่อให้เกิดผลเป็นรูปธรรมซึ่งจะเห็นจากตัวอย่างนะครับที่ชัดเจนก็คือสุวรรณคูหาโมเดลก้าวไปด้วยกันไทยสุวรรณคูหาอีกหนึ่งรูปแบบของการขจัดความยากจนสู่ความย,ายั่งยืนทิ่นกำเนิดทอสอปชแผ่นดินทำหลวงพ่อพระชัยเชษฐา ล้ำค่าพระพุทธรูปทองคำเที่ยววัดถ้ำสุวรรณคูหาก้องกังวานภูซางภูผายาตระการตาบุญข้าวกี่ใหญ่าจากนโยบายแปลงสู่การปฏิบัติ อำเภอสุวรรณครูหาได้ประกาศวาระสำคัญว่าด้วยเรื่องการขับเคลื่อนโครงการขาจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโดยการสร้างภาคีเครือข่ายเพื่อการบูรณาการในการแก้ไขปัญหาตอนนี้จังหวัดหนองบัวลำพูก็ได้ดำเนินการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างจริงจังในระดับความเข้มข้นเลยนะคะ กระจายตัวไปทุกอำเภอค่ะในทุกอำเภอเนี่ยทีมพี่เลี้ยงและทีมปฏิบัติการได้ลงพื้นที่แล้วไปพบครัวเรือนเป้าหมายครบทั้ง100%ปัญหาที่สำคัญนะของอำเภอสวนครูหาเราก็คือปัญหาของความยากจนและด้อยโอกาสของพี่น้องประชาชนซึ่งก็มีอยู่จำนวนหนึ่งนะครับโดยก็ถือว่าเป็นโชคดีครับที่ทางกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยจนะได้ ให้ความสำคัญน,นะครับให้กําหนดให้มีการถอดองความรู้ลงไปสู่การปฏิบัติที่สามารถมาเกิดผลได้อย่างเป็นรูปธรรมแก่พี่น้องประชาชนของเราจากข้อมูลของชุมชนและการวิเคราะห์ข้อมูลของโปรแกร,รม TP-MAP ทํทำให้ทราบถึงปัญหาและความต้องการของประชาชนนําสู่การแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุดการพัฒนาการแก้ไขปัญหาเพื่อลดความเหลื่อมล้ํา ทางสังคมนะคะให้กับจังหวัดหนองบัวลำพูเราใช้ข้อมูลจาก PPMa แมมาเป็นจุดเริ่มต้นเรามีทิศทางการดำเนินงานอย่างชัดเจนมีเป้าหมายคนเรือนที่ชัดเจนเพราะฉะนั้นการดำเนินงานนี้นะคะก็จะสำเร็จในเร็ววันนี้ค่ะสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสุวรรณครูหาได้ดำเนินกิจกรรมก้าวไปด้วยกันไทยสุวรรณครูหาโดยมีกระบวนการคือให้ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นผู้นำสตรี คณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านหมู่รนิธิปันน้ำใจไทยสุวรรณครูหาสมาคมกู้ภยัยพระชัยเชษฐา,าธิราชและประชาชนชาวอำเภอสุวรรณครูหาช่วยกันประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้เห็นถึงความสำคัญในการพึ่งพาช่วยเหลือกันและกันในสังคมโดยการบริจาคสิ่งของที่จำเป็นในการดำรงชีวิตและการประกอบอาชีพเช่นข้าวสารอาหารแห้ง อย่ารักษาโรคพืชสมุนไพรเมล็ดพันธุ์พืชผักต่างๆให้แก่ผู้ที่ขาดโอกาสและต้องการความช่วยเหลือทางพัฒนาชุมชนอำเภอสุวนคูหานะครับก็ได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนก็ได้มีการประชุมและกําหนดการร่วมคิดร่วมทำล้วก็เลยได้โครงการหนึ่งขึ้นมานะครับคือใช้ชื่อว่าโครงการก้าวไปไปกันไทยสวนคูหาจากการดําเนินกิจกรรม ก้าวไปด้วยกันไทยสวรนครูหาโดยยึดหลักการที่สำคัญคือผู้ที่มีมากแบ่งปันผู้ที่มีน้อยให้สามารถก้าวไปด้วยกันโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังทำให้เห็นถึงความรักความสามัคคีของพี่น้องชาวอําเภอสวรนครูหาสามารถสร้างขวัญและกําลังใจทัศนคติที่ดีให้กับผู้ที่ขาดโอกาสในการพัฒนาคุณภาพชีวิตตระหนักถึงการอยู่ในสังคมอย่างมีคุณค่า และพึ่งพาตนเองได้เป็นการสร้างชุมชนให้มีความเข้มแข็งนำไปสู่สังคมที่มีความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนการใช้คนและทุนในชุมชนขอให้เกิดความยั่งยืนและเกิดภาษีอินคัมของงานพัฒนาชุมชนการลับเคลื่อนโครงการดังกล่าว สามารถนำไปปรับใช้และนำไปสู่การปฏิบัติได้อย่าง,ย,างยั่งยืนภายใต้หลักการเข้าใจเข้าถึงและพัฒนาหัวใจความสำเร็จของการดำเนินโครงการก้าวไปด้วยกันไทยสวนนรรคูหาคือการมีข้อมูลที่ถูกต้องการสร้างกลไกการบูรณาการการขับเคลื่อนอันประกอบด้วยภาคราชการภาคประชาชนภาคประชาสังคม จนนำไปสู่การแก้ไขปัญหาได้สำเร็จตามเป้าหมายทำให้ชุมชนได้ตระหนักรู้ถึงปัญหาของคนในชุมชนได้ร่วมมือกันในรูปแบบจิตอาสาการเกื้อกูลซึ่งกันและกันจนครัวเรือนเป้าหมายได้รับการช่วยเหลือตามสภาพปัญหาและพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน